มาค่ะพี่น้อง รอบดึกนำกันนะคะ
บ้านเขาอยู่ละ
ซั่วข้าวปุ้นนะคะตำข้าวปุ้นนะคะ
ไอ้อยู่ละเอียดที่ว่า
กระเทยบ่หลับบ่นอนนะคะ ตอนนี้เวลาตีตีเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึง
เนี่ย ที่ลง
ตอนนี้เวลาตีสองนะคะตีสองเจ็ดนาที ตำแห้งบ่ได้พี่น้อง
บ้านมือเขาลงไปที่เก้าของเขายอมเพื่ออย่างก่อน
ตอนนี้อยู่ห้องแถวนะคะ อยู่ห้องแถวนะคะ พี่น้อง อยู่ห้องพัก อยู่บ้านพักนะคะ
อยู่ละเอียด
อยู่ร้อยเอ็ด
นี่ไปอาบน้ำมาแล้วมา
ค่ะ
ตำแห้งบ่ได้นะคะ พี่น้องเดี๋ยวอัน
เอาว่าปีมันอยู่สารคามเขาหมายถึงร้อยเอ็ด
เขาเจ้าสิตื่นนะคะเขาเจ้าสิด่าหีเฮานะคะพี่น้อง
วันที่ลงเวทีเก้าห้องที่ลงมันที่ขึ้นมาจากกรุงเทพไง
นี่
โอ้อันนี้
มาพริกใส่มาพริกใส่มาพริกแห้งนะคะ
เวทีเขา
แซ่บ
เอา
เวลาตำขนมเส้น
เขาไม่ได้
เวทีเขา
เดี๋ยวขออนุญาตตำพริกก่อนนะคะพี่น้อง
มา
เล่นอยู่
เขาจะไปอ่าน
อ่าขั้นตอนต่อไปนะคะพี่น้อง
มันเป็น
ผงชูรสค่ะ หรือว่าผงนัวนะคะ ใส่ไปเลยทัพพีหนึ่ง อย่าไปคิดอย่างมากมายแซ่บ
ไม่ได้ว่านาโพส
คือแซ่บเอาง่ายๆว่าแซ่บนะ
ไม่
คิดแค่ว่าแซ่บ คิดแค่ว่าแซ่บพี่น้อง คิดแค่ว่าแซ่บ
ตัวเองดีที่กับตัวเอง
จากนั้นนะคะ แล้วเราอ่ากะสิมีอันนี้นะคะ ขนมเส้นขนมเส้นสองแพ็ค
ตามแบบ
ขนมเส้นสองแพ็คนะคะขนมจีนสองแพ็คแล้วก็มีมะนาว
โพสเอา
ปีที่หนู
มีเม็ดกระถินที่เตรียมไว้นะคะ แล้วก็มีปลาร้า สูตรแบบว่า
เขาอยู่มาเท่าไหร่
อูมามินะคะ
แล้ว
หนูอาจ
บ่บ่ใส่หยังหลายพี่น้องส่ำนั้นล่ะมันก็แซ่บแล้ว
บอกคนที่เขาเข้ามาอยู่ทีหลังแต่
เดี๋ยว
เลือกที่จะไม่พูด
เฮามาเบิ่งกันที่ว่าเฮาใส่เครื่องปรุงลงไปนะคะ ว่ามันสิเป็นจั่งใดก็คือเฮ็ดเฮ็ดกินเองไหมค่ะบ่ได้
ไม่ใช่
พิถีพิถันอิหยังมากมายนะคะ
ว่า หนูเปลี่ยน
เพราะว่ากระเทยกำลังสะล้วนกันอยู่เจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะพุ่นน่ะ กระเทยสะล้วนกันอยู่กระเทยรอกินอยู่นะคะ
รอกินค่ะรอกินค่ะตาม
โอเคค่ะ เดี๋ยว มาเจอกันตอนปรุงเลยค่ะ
แต่หนูนี้
ใส่หมักนาวนะคะ ใส่หมักนาวกับปลาแดกลงไปแล้ว
หนูว่า ปัญหาอะไรกับกลุ่มกลุ่มใช่ไหม
บ่ต้องตำพี่น้อง ห้ามบ่ต้องตำนะคะ
ถ้าไม่ใช่ปัญหาหนู
เราไม่ต้องตำนะคะ เราก็ยั่วๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่อ่า
ใครจะเป็นอะไรยังไงก็ช่าง
ใส่ ขนมเส้นลงไปพี่น้อง ใส่ขนมจีนลงไปนะคะ
คันหนูพูดบอ คันหนูพูดว่าเอ้า มีตัว
เดี๋ยวใส่ขนมเส้นลงไปก่อน
ยูดัน
ขนมเส้นซื้อมานะคะ
คนยัง
ก็จะเส้นน้อยนิดนึงพี่น้อง แต่ว่า
อันนี้คือ
อันนี้เด้
ค่อยต้องการมีปัญหากับเจ้าใช่ไหม
นี่ไง ใส่ขนมจีนลงไปเลย ยั่วๆ
พอพอจะสมมติว่า
ก็บ่มี
ขนมเส้นนะคะกะอันนี้กะเพิ่นซื้อมาจากตลาด แต่ว่าหมู่ให้นะคะ
นั่น
ถ้าข่อยเป็นคนมีปัญหาเยอะข่อย
นี่ แต่ว่าอาจจะใส่สากกระเบียนิดนึงนะคะ ใส่สากกระเบียก็ดีนะคะหนูว่านะ
กิน
เพราะว่ามันมันสิได้มันสิได้บวบวนะคะ
แล้ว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 ข่อยก็สิจังซี่เลยค่ะ
ยั่วยั่วเนาะ
จูงมือ
กินซ้ำกัน
จูงมือ
ตำตำนิดนึงนะคะ
แม่นอันนี้ที่คนที่มีปัญหากับข่อยนะ
คือมัน
แต่ว่านั้นไม่ได้ใจ
หัวลุกขึ้นมา
นี่
แล้วเขาว่าตำละรีดแล้วล่ะ
ถ้าเขาเป็นคนพูด
ตำก็ได้เอ้า
จะไม่เคลียร์กันเอง
แสดงว่า ถ้าเขาถ้าเขาถ้าเขาเป็นคนโพสต์แสดงว่าเขามีปัญหาแล้ว
ใช่
เขาว่าบ่พอเด้ต้องใส่น้ำปลาแดกอีกเด้
ใคร นั่น เฮา
ใส่น้ำปลาร้าอีกนะคะ
เป็น จำเลยแม่นบ่เขาเป็นโจทก์
ใส่น้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะพี่น้อง
เขาเป็นจำเลย
น้ำปลาแดกเราต้มเองบ่ต้องห่วง นี่
เขาก็บ่ต้อง
ตรงดวงไปเลย
ไปแสดงโตว่า
โอ้ยน้ำลายเขาแตก
และอีกจังหนึ่งเด้อ คันประกาศที่มีปัญหาเงินก็จัง อีหลีนะ โพสต์แห่งเลยค่ะนะตรงที
ตัดจักหน่อยนะพี่น้องเนาะเอามีดใส่มีดตัดจักหน่อย
ต้องการให้โพสแท็กเลยนะป้า มันจะไม่เก่ง โพสแท็กมาเลย
เนาะ ตัดจักหน่อยให้มันเผื่อความแบบว่าที่มันแบบว่าอันนี้จักหน่อยนะคะ
ต้องตาม
ทำงานอย่างนี้แหละปกติแล้ว
ตามเขา
ทีนี้ได้ป่ะ
เดี๋ยวมาตอนที่ว่าเราตักใส่
ต่างคนต่างหน้าที่
อันนี้แล้วนะครับพี่น้อง
แล้วขออย่างนั้นอี
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอ่ะห้อยปลา
บ้าง
ต่างคนต่างหน้าที่แค่นั้นแหละ
เกษตรจักหน่อย โรยเม็ดกระถินนะคะเม็ดกระถินยั่วๆนะจ๊ะ
การนี้ กระเทเขาได้เว้า กระเทเขาได้เว้ากระเทเขาได้เว้ากัน
แต่ดำวิ่งบนงอมงอมอยู่
กระเทเขาได้เว้ากันว่า
มุกจังหวะ
เม็ดกระถินจักหน่อยเนาะ
อะไรวะแต่ที่ว่า
บ่เสียดายทุน
มันสิมีสองทีมมา ทีมหนึ่งเห็นบ่ที่บอกก็นานี่แม่กับไผว่า
โอเค บ่ เฮาก็ใส่นี่คนเอาเลยนะคะ
ทีม
อ๋อใส่บ่โลดเอาข้อยว่า
เออ ทีมสอง
ใส่บ่โลดพอกระเทิน
นี่
ที่เดินที่เดินว่าดีถึงจะถามเขา
จบ อืมตาม
ขัดเขาว่าตุ้มข่อยว่าดีตุ้ม
คนจักหน่อยนะ
ตามกันเยี่ยมตุ้มข่อย
ในนวลว่า
คล้ายๆตำซั่วล่ะพี่น้อง
หัวหน้า
มึงไป
คล้ายๆตำซั่วเด้อ
ยืนที่หมองไหนก็ได้
กินรอบดึก
จ่ายเงินมึง
ซุ่มขี้เหล้ามันเมาแล้ว
นวลบอกทำหนึ่ง
โอเคเดี๋ยวรอรอตอนไปกินนะคะแล้วก็ตักใส่ถาดเนาะ
เนี่ย ดีสาว
มาพี่น้องมาเบิ่งไกลๆมาเบิ่งไกลๆ
แต่ถ้ามันแต่ถ้ามัน
ซุ่มๆแล้วแล้ว
แต่ถ้ามันไม่อะไร
แล้วแล้วจ้า
ถ้ามันเกินไปเราก็ต้องมา
สิตักใส่ถาดได้บ่นี่มา
มั่ง
ใช่
สะกิดเขามั่ง
อืมสิตักใส่ถาดได้บ่นี่
อย่าไปให้เขาเหลิง
นี่เขา
แล้วแล้ว
สะกิดแน่สักหน่อยสะกิดนิดนึง
กับพูดใส่กันเถอะ อาชีพเดียวกันมีงานพูดกับลูกน้อง
ให้มันได้สะดวก
ตาแซ่บค่ะ
คือกัน
บอสะกิดปึ๊บมันสิหูตัวเอง
เห็นหน้าแม่ค้าบ่
เห็นจ้ะ
เห็นมันบ่งามบ่
อย่าให้อย่าให้
งามจ้ะ
งามรอบดึกแล้วพี่น้องเนาะ
เพราะว่าหนึ่ง
อย่าตื่นเด้อค่ะเพราะว่า
เพราะ
ถ้าเราไปกับพ่อแม่หนึ่ง
เพราะว่า
เพราะว่ามันดึกแล้วตื่นรอบดึกมันคือผี
เขาเป็นคนง่อยเนาะเขาบ่ได้มาอยู่เดียวเออ
ร้านนี้หยัง
แต่ว่าเขามาคือขี้กับ
ร้านนี้เขาเปะอยู่แล้วค่ะค่ะก็เลย
เจ้าของวลีเด็ด <chuckles>
ตำเลียสากค่ะ
ขัดสกิตอนนี้
เจ้าของวลีเด็ด
ขัดสกิตอนนี้คือ
ตำเลียสากค่ะพี่น้องอ้าว
มันคือเลย
เลีย
สา
เขาไปเขาจะลืม
เผ็ดพี่น้อง
ขัดที่ยังดีเดี๋ยวเขาไปใส่
อะไรสิ
กูดึงลงมาตาอีนี่
แล้วขออนุญาตซิมด้วยนะคะอย่าเปล่านะคะพี่น้อง
โซ่แข็งก็ไม่สายค่ะ
เรื่องสิหลักกระเทยหลาย
ตาพกทำ
แม่ค้ากับงามเลยเนาะเดือมากกับงามงามคือผี
แม่น
เออ
<laughs> สื่อรักสื่อวิญญาณแบบร้อนๆเนาะ
แล้วเดี๋ยว
สีไม่ทา
เดี๋ยวซิมโชว์นิดนึงนะพี่น้องเนาะ
แข็งก็ไม่สาย
ซิมโชว์ปะ
กินโชว์จ้ะ
ซิมโชว์หน่อยเนาะ
ตุ้มใส่จะบ่
ลังกะ
ตุ้มใส่จะบ่
อ่าที่แรก
บ่
แดงเจ้า
แสดงว่า
กะเมนู
สาม
แสดงว่าจะมีความคิดวงในของตัวเองคือแบบ
อาจจะเป็นแบบว่าซั่วข้าวปุ้นเป็นเสร็จแต่ว่าเอาไปมามาแมนค่ะพี่น้องเอาไปมาไปตำซั่ว
อดเอา
ก็อยู่
ทำหน้าที่ตัวเองให้มันดีที่สุด
<laughs> เอาที่มึง
สามหมองอีเอ
ใช่
ใช่ไหมโอเค
ตีนอนเอาซีกับใส่อีกว่าเนี้ยไรเบิ่ง
แค่นั้นแหละ
เอาป้า
จะไม่พูดจะไม่ต่อต้านจะไม่อะไรจะ
เดี๋ยวใส่
ได้อยู่นะ
เงียบ
อร่อยนะคะ
อันนี้หนึ่ง
พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดสอง
พยายามหลีกเลี่ยงแล้วก็ ทำหน้าที่ตัวเองให้มันดีที่สุด
สามนั่นกี้แม่น
ใช่
แซ่บ
สี่สี่น้ำไผ่
ค่อยเอา
ถ้าบีบมะนาวใส่อีกมันจะโอ
ถามว่า
สีแดงนั่นขวดปู
เคกว่าเนี่ย
อ่ะ
นอน
เราบีบมะนาวใส่อีกนิดนึงพี่น้องจะเปียง
อีอีพากับอีบิวนี่มานะมานะอีสี
เบอร์สุดตะกอน
เบิร์ดนี่ละสี่ผืน
อีอัน ที่จะกินลาย
ผืนนั่นเลย
สุดนอนค่ะพี่น้อง
และฉันก็
นางแต่งหน้า
เดี๋ยวบีบมะนาวใส่อีกสักหน่อยก่อน
พี่เอ เกือบจะสู้มือ
ว่านั่งนอน
จะเปียงก็ได้อะไม่ต้องหน่วยดอก
ระหว่าง
งานนะจ๊ะ
คือ
กินบักนาวแบบเลิศ
เบิร์ดเบิร์ดเบิ่งอาทิตย์แล้วนี่จ้า
เอร้องพร้อมกันตั้งแต่
มะนาวคือหมกเวอร์ค่ะ
นี่นะไม่ควร
ไม่มีใครพูดนะ
บักเวอร์บักหว้า
อุ้ยน้ำไหลครับพี่น้อง
แล้ว
ยั่วหีปะครับ
จุ้มเอง
หลายส่ำน้ำแม่ค้าบ่จ้า
ใช่ มา
น้ำไหมค่ะไหลกว่าค่ะ
ฉันทำอะไรก็คือ
โอเค
ไม่ป้าฟังก่อน ถ้าเวลาจะไปเบิกเงินหนูบอกก่อนเลยนะ
เดี๋ยวนะคะ ตะเกียบเข้าไปใส่เบิด
เย็นนี้ยังไม่ได้ส่งรายชื่อก็จริงแต่ว่า
อืมได้ ครับ
สมมติว่าขอจะขอจะเบิกเงินเช็คโมงตรงเป๊ะตั้งแต่
ตะเกียบเข้าไปใส่เบิด
แม่
ตอนนี้ใส่วะเออตอนเดี๋ยวไปล้าง
หนูไม่ขึ้นไปลาหนูตกถังสองตา
โอเคนะคะเดี๋ยวไปกินน้ำกันนะคะพี่น้องเนาะ
อันนี้คือฉันบอกเลยนะ
stop กับ stop
ถึงข่อย
อิหยัง สิได้ซักสาได้ก่อน
ถึงข่อยสิ
โอเคค่ะพี่น้อง
พักผ่อนจักหน่อยมา
ถึงข่อยสิอยู่แผนกซับ
มามากินน้ำกัน
สาดพื้นนั่น
แต่ว่าข่อย
ตะเกียบเอียอยู่ใส่
ข่อยก็มาคุกคีหมด
ยังกว่าสิซักผ้าแล้วสิซัก
ทุกคน
มามากินน้ำกันมาเนี่ย
เออ เห็นว่าข่อย
เบิ่ง
ผ้าเต็มตาอีกแล้ว
จะข้ามเนาะ
ข่อยก็อยู่จังซี่มันอยู่แล้ว
สาด
อ่ะ
ถึงข่อย
เนี่ย
ถือกล่องให้นะ
อยู่ว่าซั่นก็ซ้ำ
หาหน้าพี่กินให้เขา
ความหมายอะ
แล้วหนึ่งใน
จะเอาเบิ่ง
ได้ซักสะอาด
สี่นะ ฉันไม่ได้มีคนหนุนหลังเลยนะ
มันไม่เห็นแสงอ่ะ
ถามว่า
มันมืด มันมืด
หนึ่งในสี่พี่บิว
ได้ปะ
พี่เอ
มันมืดมาก
ให้ปะ
พี่ชา
อืม
มันมีไหน
ก็มีแต่ก็มีแต่สามสิบ
ได้ปะ
มืดบักคัก
กว่าคนใช่ไหม แล้วแต่น่ะเป็นคนที่เป็นเด็กคนเดียว
เอาจะถือ
อืมได้ปะอยาก
เขาก็อาจจะหมั่นไส้ฉันอยู่
ให้หน้าหนูปะ
โอ้โห
แซ่บกินไปเบิ่ง
นั่นแหละแต่ว่า
อ่ะ
ถามว่าถ้าจะไปพูดอะไร
น้ำมาอียาเขาน้ำ
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
เหตุผลล้วนๆค่ะ
ใช่ป่ะ
ไม่มีอารมณ์
อุ้ยแซ่บแซ่บไหม
อิหยังจ้า
กินไปเบิ่ง
ญาติคาซุมิกินรอบดึกค่ะ
เบิ่งไม่ไม่ไปเบิ่งก่อน ว่าอะไรยังไม่กินเลย
ถ้าคือมีลาบเดือด
สมตำรอบเด้อค่ะที่แรกว่าที่แรกน่ะว่าสิซัว
ต้องกิน
เอาไปมันมันมันเป็นซัว
ส่วนบางเล็กก็กินข้าวสอง
ไป
มันเป็น
ไปต่างประเทศ
จาน
ตำซัว
มากกลับขึ้นมากินข้าวอยู่ประเทศไทยบ่จ้า
โอ้ยพูดกินตะวันนอก
อยู่ไสจ้า
เฮ้ยพี่น้อง ซ้ำนี่ล่ะ แซ่บครับกินหลายคนอยู่
สองจานไม่มีแต่ว่า
เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะ ลงคลิปให้พี่น้องมาเรื่อยๆนะคะ
ยัง
อย่าเบิ่งคลิปอย่างกับคอมเมนต์ใต้คลิปมาเลยว่าอยากเฮ็ดคลิปอย่างนะคะเดี๋ยวถ้าถึงห้าร้อยผู้ติดตามนะคะสิบอกเลยว่าสิเราอ่าประสบการณ์นะคะการแบบว่า เฮ็ดศัลยกรรม เฮ็ดศัลยกรรมจั่งใดให้หน้าออกมาแบบนี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวหนูสิ
แบบพิเศษพิเศษป่ะ
คือหนูสิบอกนะคะว่าหนูเฮ็ดจั่งใดขึ้นหนูหน้าหนูคือออกมาแบบนี้หน้าเจ้าหญิงคือออกมาแบบนี้นะคะเดี๋ยวห้าร้อยผู้ติดตามนะคะ
นี่เครื่องไม้ติ
จะเล่าประสบการณ์ให้ฟังว่าทำยังไงนะคะหน้าคือออกมาเป็นแบบนี้นะคะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามน้ำเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายนะลูกอ่ะบ๊ายบายพี่ม่านฟ้าบ๊ายบายหน่อยเร็วๆโอ้ยเฮีย